สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิว ของที่เราซื้อมานะครับบางส่วนนะฮะ แม่
ค่ะนี่นะคะ ข้างในเป็นเยลลี่ ที่ร้านเขาเขียนว่าขายดีอันดับหนึ่งเลยนะคะ ตัวนี้
อืม
ปุ๊บเยลลี่ก็รสชาติหวานๆอร่อยเหมือนปีโป้บ้านเรา ค่ะ แล้วแถมพอเราออกปุ๊บอันนี้ก็เป็นกระปุกออมสิน
อืม
ค่ะ
วัสดุดีมากเลยนะครับ
น่ารักมาก นี่แถมค่ะ
เนี่ยที่เขาเรียกว่าของแท้ original ครับผม
อยู่ในร้านคิดดี้แลนด์นะคะ
ที่แลนด์นะครับ
ค่ะ
ตรงไหนนะใกล้ๆอะไร
ถนนฮาราจูกุอะค่ะ
อืม
ค่ะคิดดี้แลนด์เดินออกไปท้ายซอยเลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้ายก็จะเจอเลยนะคะ
ครับ
ค่ะไปอ่ะ
ต่อไป เอ่ย
ล่ม
อู้
บางและเบามาก อยู่ในร้านคิดดี้แลนด์เช่นกันนะคะ
ครับ
700 เยนค่ะ
waterfront เหรอ
เนี่ยแล้วมันไม่แทบจะไม่มีน้ำหนักเลยสำหรับคนที่แบบว่าอยากพกร่มแล้ว
ไม่อยากให้มันเกะกะเก็บยากอะไรอย่างนั้น
หนักใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาถึงอันนี้แล้วนะครับไอ้กระเป๋า
กระเป๋า
นี่นะคะ
ซูชิครับ
ของฝากได้นะครับตัวนี้
เป็น
ทำอะไรได้บ้างครับตัวนี้แม่
ของฝากที่ ราคาเลอค่ามากนะคะ แต่ว่า คุ้มทุนสร้าง
ครับ
นี่ท่าดาม
โอ้ โห
นี่
จากอันเล็กกลายเป็นอันใหญ่นะครับ
เราก็พกอันนี้ไว้
ครับเดินมาไหนก็ใส่ของในกระเป๋าใบ
โอ้
ใช่ค่ะ
ใหญ่นี้ได้เลย
จากอันเล็กกลายเป็นอันใหญ่อะ
ใช่ แล้วมันก็จะไม่เกะกะนะคะ
เก็บได้
เราสามารถเก็บได้
ใช่
พับให้มันเข้าไปอยู่ในนี้ได้เหมือนเดิมนะคะ
โอ้ดีอะ
ค่ะ ไป
ดีเนาะ
นี่เราซื้อได้ตามข้างทางเลยนะคะที่เป็นแหล่งของฝากค่ะ
ครับ
ค่ะ ไป
อันนี้ที่ไหนเนี่ย
โตเกียว Disney ซี
นี่สิ
ซึ่งโตเกียว Disney แลนด์ก็จะมีนะคะ
ครับ
แล้วคราวนี้มันมีความแปลกตรงที่ว่า ตอนแรกเราเห็นเป็นกระปุก Disney ใช่ไหมคะ ตามซุ้มอื่นๆนะมันก็จะมีปานิโมหรือตัวละครต่างๆใน
อืม
ครับ
Disney นะคะ แต่พอดีแม่ชอบมิกกี้ พอแม่เห็นมิกกี้กระปุกมิกกี้ปุ๊บ แม่ซื้อทันทีเลย
อืม
ซึ่งมันมีความแปลกตรงที่ว่าป๊อปคอร์นที่มันอยู่ในนั้น มันเป็นป๊อปคอร์นรสชาติ
รสแกะ ชาติแกงกะหรี่ไก่
แกงกะหรี่
ซึ่งแบบว่า จุดจุดจุดนะคะ ก็เลย
ก็อร่อยดีนะ
<laughs> ก็อร่อยดีนะคะ แต่ว่าพอเปลี่ยนคือตรงนั้นนะมันเป็นโซนที่ของเล่นเกี่ยวกับซินแบดแต่ถ้าเราไปโซนอื่นค่ะ
อินเดีย
เราไปโซนอื่นป๊อปคอร์นมันจะเป็นรสชาติอื่นค่ะ
อืม
รสชาติหวาน
แล้วแถมนี่แม่ก็ไปซื้อที่คู่กันมานะคะ
อืม อืม
ลูกมัน
ลูกมานั่นเอง
<laughs> แม่ซื้อลูกมันมา นี่พ่อบอกว่าเหมือนของจริงเลย แล้วพ่อดูไปดูมาพ่อเห็นหนึ่งในนั้นเป็นหน้าพี่เขาอีก
ใช่ สังเกตดีๆหนึ่งในนั้นเป็นมิกกี้เมาส์เลยนะครับครบเลยหูตาจมูกปาก
นี่ <laughs> ค่ะ น่ารักมาก
แล้ว
เป็นพวงกุญแจนะคะท่าดาม
น่ารักเป็นป๊อปคอร์น
อันนี้ก็จะใส่เป็นกระป๋องนี้ครับ
ส่วนทาดามคู่นี้นะคะเป็นคู่ไฮไลท์คือว่าเป็นของที่ขายดีมากแต่กลับอยู่ต่ำสุดเพราะอะไรมันถึงอยู่ต่ำสุดแต่ว่าด้วยคุณค่าของพี่เขานะคะ
อืม อืม
เกือบหมด shelf อีกเช่นกันคือแม่ไปเลือกเนี่ยแทบจะเหลือแบบหลังๆแล้วอะแม่ต้องเอามือล้วงเข้าไปนะคะแล้วแม่ก็ได้คู่นี้ออกมาซึ่งเหลือเพียงไม่กี่ตัวแล้วราคาทำไมคะ
ครับ
2,000 เยนน่ะ
600 กว่าบาทครับ
โอ้โห
600เฉยๆตามเรทเงินนะคะแต่ที่เราไปครั้งนี้เราได้ 30ปัดเศษนิดหน่อย
600 เฉยๆเลย 30 บาท อืม
ซึ่งแบบ
ก็100 เยน30 บาท
มัน มีคุณค่ามากสำหรับคู่เนี้ย
ใช่ใช่ใช่
ไม่รู้ว่าที่นี่เขาหิ้วมาแล้วเขาขายกันเท่าไหร่หรือว่ายังไงนะคะ
ดูโชว์มาแล้วแบบชอบมิกกี้เมาส์เลย
สนุกโชว์สนุกมากครับ
อืม
พระดามอันนี้แม่
โชว์ดีมาก
อีกแล้ว
ก็จะกลับอยู่แล้วแม่ก็ไปเจอนะคะ ซึ่งแม่ก็รู้สึกดีใจมากที่แม่
อืม ที่ อันนี้ที่มัดผม
ใช่ค่ะที่แม่เก็บกวาดมาได้ในทุกๆที่
อืม
ทาดามนี่นะคะเขาดูใส่แว่นดำแล้วตาเขาสะท้อนอะไรคะสะท้อนอะไรด้วยนะ
สะท้อนอะไรเนี่ย
นี
โอ้เขากำลัง่ดูปราสาทอยู่นะครับ ปราสาทอยู่นะเนี่ยในแว่นตาข้างซ้าย
ใช่สะท้อน
จริงๆเขาถอดแว่นได้เลยนะครับ
อืม
<laughs>
ละเอียดมากเลย
ดึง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 นะคะต่อไปอันนี้ทาดาม
อืม เข็มกลัด
ก็ใช่ค่ะ
เห็นกับมิกกี้เมาส์
ซึ่งแม่ก็จะมีหลายๆคอลเลกชันแต่ว่าก็ไม่ได้ชอบทุกคอลเลกชันหรอก
อืม ครับ
ค่ะและอันนี้ครั้งนี้แม่ไปพารองเท้าแก้วกลับมาด้วย
รองเท้าแตะเจ้าหญิงเอ้ยรองเท้าส้นสูงเจ้าหญิงครับ
อือหื
เท้าแก้วค่ะ
อ
ที่เหลือไว้ข้างเดียวแต่เป็นของมินนี่ครับ
ตอแหลมากเลย
อันนี้ ทาดามนี่นะคะพี่มินนี่แม่ก็ยังคงชอบเหมือนเดิมเวลาเราไปนี่แหละค่ะเราก็จะใส่ตั๋วรถไฟฟ้ามันจะได้แบบว่าไม่ต้องมาปนกับกระเป๋าสตางค์เราให้แบบว่าแล้วมี2ช่องด้วยนะคือเขาทำแบบ
ใช่ เพราะไปที่นู่นได้ใช้รถบัตรไฟฟ้าบ่อยมากมันจะหายมันจะหล่นใช่
ตลอดเวลาเราต้องห้อยคอไว้ ล่าสุดพ่อก็ทำหายนะคะ
ของผม
ครับ
แล้วก็
ก็ทำหายใบหนึ่ง
ครับ
ไกด์ผีเราก็ทำหายนะคะเราต้องหยอดตามซึ่งแบบว่าไกด์ผีเราก็น้ำตาร่วงถึงขั้นแบบว่าต้อง
อืม
บริจาคขอเหรียญกันเลยนะคะ
ครับ
อันนี้ของพี่เคนค่ะ
ผมนี่ให้ 100 เยน
ของพี่เคนเสร็จปุ๊บตรงนี้มันดึงได้ด้วยนะคะของพี่เคนแล้วก็
เป็นบูครับ
อืม
ใส่ นามบัตรอันนี้ที่พักเราครั้งที่แล้วนะคะเขียนไว้กันพี่เคนหาย
อ่า ครับ
เขาแต่ไม่ต้องกลัวนะคะว่าพี่เคนหายแล้วเขาจะเอาไปทำปู้ยี่ปู้ยำนะคะเพราะเขาไม่เอาค่ะแล้วเขาจะมาส่งคืนที่เดิม
เปลืองข้าวบ้านเขา
ค่ะอันนี้ก็ของพี่เคนอีกเช่นกัน
อันนี้ขยับเป็นสามมิตินะแม่ลองขยับดู
นี่ แต่เดิมเคนนะคะ
เนี่ย
อืม
นี่
นี่เป็นสามมิตินะฮะ
อันนี้ซื้อมาไว้ให้พี่เคนใส่สตังค์ไปโรงเรียน ก็มีใส่นามบัตรแล้วก็ตรงนี้มีซิป
เป็น ใช่
ค่ะเหมือนเดิมนะคะ
นี่อุ๊บมานี่มานี่
ผู้ช่วยผู้ช่วยออกแบบผู้ช่วย
ต่อไป อันนี้ แม่ก็ซื้อมาไว้ก่อน ทำไม ก็ใส่นามบัตรแล้วก็คล้องกับกระเป๋าเรา
ข้างหลังก็เป็นเขียนว่าอะไรนะโตเกียว Disney
ใช่ ใช่ขอ
โตเกียว Disney รีสอร์ท
รีสอร์ท
งทุกอย่างจะเขียนไว้ที่นี่ก็จะเขียนไว้เลยนะคะ ว่า มาจากที่ไหน
ใช่
อย่างเช่น อันนี้เราซื้อในโตเกียว Disney รีสอร์ทของก็จะปั๊มตานี้มา แต่ถ้าว่าเราไปซื้อที่Disney Store ตรง
ครับ ชิบูย่า
อันนี้ตรง
ชิบูย่าไม่ใช่ชิบูย่า
ชินจูกุ
แล้ว
ชินจูกุค่ะ ใช่ในช็อปชินจูกุเขาจะไม่เขียนว่าเขาแต่เขาจะเขียนว่าDisney Store ตามหน้าร้านที่เราไปถ่ายรูปอะอย่างเงี้ย
ครับ
คือของแต่ละที่เขาจะพิมพ์โล ตาสัญลักษณ์ใช่ไม่เหมือนกัน
ช็อปเขาไว้ร้านเขาไว้ ใช่
ค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นแค่เขียนแค่ Disney นะคะ
ครับ
งั้นต่อมาก็
ส่วนนี้พี่เคนเขาก็ซื้อ
ครับ
ลูกเม็ดทรายมาค่ะ พี่เคนก็ซื้อเขามา
ไม่ได้ลูกเม็ดทรายน่ารักจะตายอ่ะตัวละ600 เยนแล้วตัวนี้มันลดราคานะเหลือ500 เยนเลยรีบซื้อแล้ว
รถอีกคันหนึ่งไปไหนอะ
อีกคันหนึ่งผมเอาไปใส่กระเป๋าของเล่น
อ๋อของผมนะครับ
ไหนไปเอาไปไหน
เอาเตรียมไปตั้งโชว์ อันนี้ก็ น่ารักดีเลยซื้อครับ
อันนี้ ครับพี่เคนเขาก็ไปซื้อ อันนี้ของพ่อ
อันนี้ของพ่อเทเลยแม็คควีน
แล้วอันนี้ของพี่เคนค่ะ เหมือนกันนะคะเขาจะเขียนว่า
เหมือนกันครับ
โอเคนี่
อันนี้ชื่อ
Disney Store
อันนี้ไม่เขียนอะไรนะคะ แต่ว่าเราซื้อใน Disney Store นะคะ สองคันนี้ราคาค่อนข้างถูก ค่อนข้างแบบว่าคุ้มอะค่ะไม่ใช่ถูกเขาเรียกว่าคุ้ม
ถูกวัสดุดีมาก
ครับ
คุ้มเงินค่ะ พูดผิด
ตัวละ900 เยนนะ คือ
900 เยนนี่เท่าไหร่นะคะ
200กว่าบาท
200 กว่าบาทอะค่ะ
200
แล้วดูความ
เป็นเหล็กนะครับวัสดุ
ดูแบบ เซลล์อยู่หรือไงเนี่ยทำไมมันถูกงี้
ใช่งานดีมาก
แล้วพอแม่ก็มึนๆนะ พอแม่ออกมากลับมาถึงเมืองไทยบ้านเรา ทำไม
ไม่เอามาอีก
แม่ไม่เห็นราคา แม่ตอนนั้นไปยังงงๆอยู่นะคะ ดีงามมาก
คือตัวนี้อาจจะไม่ค่อยเคยเห็นนะเพราะมันจะเพิ่งออกใหม่2017เตรียมดูกันได้เลยนะ
อืม ตัวนี้แม็กควีน
โอ้จริงด้วย
เตรียมดูกันได้เลยผมก็เตรียมดูอยู่นะ
อ๋อที่จะออกแบบหนังใช่ป่ะ
เข้าลงเข้าลง
อันนี้ก็คู่แข่งนะครับ
เข้าโรงหนัง
ตัวเอกไม่ใช่ตัวประกอบนะ
ค่ะ
เท่เนาะ
ครับที่เลยซื้อมาเลย
สีเท่มากเลย
ส่วนอันนี้วันที่เราจะกลับนะคะเราไปได้มา
ครับ
เราไปได้ เอ๊ะอันนี้ใน Disney แล Disney ซีนะคะ
อ๋อ
ต่อแม่เทียบราคาหน่อย อ๋อ ราคาเท่ากันค่ะแต่ว่าอันนี้จะอยู่ใน
โอเค
Disney แต่อันนี้จะอยู่ในคิดดี้แลนด์นะคะแต่ราคา
ครับ ครับ
1,000 เยนเท่ากัน
อืม
ครับ
ดูพวกเขาสิคะ ดูหน้าพวกเขา
น่ารักอ่ะ
เขาบอกว่าแม่รับกลับไปหน่อย รับกลับไปหน่อยแม่ก็เลยจัดมาค่ะ
น่ารัก
โดยที่ไม่มีเหตุผลอะไร
งั้นมาดูสองตัวนี้คือ
นี่ของ
สองตัวนี้คืออันนี้แม่ซื้อมาผมก็ซื้อมาเหมาะเจาะพอดี
ก็เลย มาเจอกันค่ะก็เลยพบรักกัน
แล้วมันคู่กันนะ
นี่พี่เคนซื้อมากลายเป็นว่าเราเลี้ยงพี่กูฟี่ชื่อกูฟี่หรือชื่ออะไรแม่จำไม่ได้
แล้ว ซื้อมาเอา ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้เหมือนกันครับ
นี่ไงกูฟี่นะ
ชื่อแม่ขอโทษถ้าพูดผิด ต่อไปนี้นะคะ แม่มีเห็นมีขายหลายที่อยู่แต่นี้แม่ไปได้ที่สนามบินนาริตะนะคะ
อันนี้ก็ขนผ้าก็น่าจะนุ่มอยู่นะ
ดูจากขนผ้านะคะ แล้วทำไมมันคืออะไรคะแม่ซื้อมาทำไมมัน 1,200 เยนเนี่ย
มันก็น่าจะกระเป๋าใส่ตังค์ครับ
เอ
ธงชาติประเทศไทยนี่
๊ พ่อ
เฮ้ย
พี่เคนว่ากระเป๋าใส่ตังค์เหรอคะ พี่เคนว่ากระเป๋าใส่ตังค์แต่จริงๆแล้วมันคืออะไรคะ
เฮ้ย ไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวต้องไปดูใน YouTube องครับ
แต่จริงๆแล้วแม่รู้อะแต่ทำไมแม่ทำอย่างที่เขาทำไม่ได้เนี่ยมันทำอย่างนี้นะคะ เนี่ยจริงๆแล้วมันทำอย่างนี้นะ นี่
ครับ
แม่พยายามทำอยู่นะแต่ว่าแม่
ทำไม่ได้
นี่แม่ทำไม่ได้ ทำไมแม่ถึงทำไม่ได้มันจริงๆมันเป็นอย่างนี้อะแต่แม่ทำไม่ได้อะทำไมอะ
ให้ช่วยไหมครับแม่
ซ้อมมาแล้วเหรอ
ไม่ใช่ซ้อมมาแล้วเขาทำให้ดู แล้วมันปิดยังไงแม่งงอะ
แม่ครับเดี๋ยวเราช่วยไหม
รูซิป
รูดซิปทำมา
เขาให้เปิดตรงนี้ไหม
เขาเปิดตรงนี้เนาะ โอ้พี่เคนเก่งกว่าแม่นี้เหรอ
ให้เปิดตรงนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่แม่เข้าใจผิดงี้งี้งี้โอเค งี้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 
แล้วก็ใส่เข้าไป
เอ๊บ งี้โอ้แม่จำผิดนี่งี้
นี่ นี่เฮ้ยแต่ขอน้ำได้ด้วย
งี้เหรอ เออแต่ทำไมมันห้อยหัวอย่างเงี้ยพ่อ
อืม
<laughs> เดี๋ยวนะ
แต่เขาใส่ไปยัดไปทั้งขวดเลย
เหรอเนี่ยมัน
แต่ว่าขวดออร่ามันใหญ่นะ
ไม่ใช่แล้วมันจะห้อยยังไงแม่งง
อันนี้เดี๋ยวเราข้ามไปก่อนนะครับ
ข้ามไปก่อนนะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ครับ
<laughs> นี่นี่นี่
อ๋อมันให้ไปฝาเอาฝาขึ้นแบบนี้
ไหนพี่เคนดูดิเออพี่เคนเอามา
คือ มันให้เอาฝาขึ้นแบบนี้ถูกแล้ว
ใช่
แล้ว
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
แล้ว
เราข้ามไปก่อนได้นะคะ
มันจะเข้ายังไง
อันนี้ตัดออกไปก่อนแม่งงเดี๋ยว
งงเหมือนกันนะ
นี้ขวดน้ำ ใส่ใจในรายละเอียดตรงที่ เราก็จะแค่นี้ใช่ไหมคะ
ครับ
กินปกติธรรมดาแต่ว่าไม่นะคะยามที่เราไม่อยากเอากรอกไปเลยมันอาจจะมีอะไรเออนี่ค่ะ เทน้ำทะดาทะดาทะดา
เป็นแก้ว
ค่ะเป็นแก้วเลยคะ
สดชื่น่นะครับสดชื่นกินที่สดชื่นนะ
จริงๆแม่ก็เสียใจนะหยิบมาแค่อันเดียวเพราะว่า
สองอันไม่ใช่เหรอครับ
สองแบบอันนั้นเป็นอันธรรมดาค่ะ
เป็นแก้วในตัวด้วยนะ
ใช่ เนี่ย คือทุกอย่างเขาใส่ใจรายละเอียดในการผลิตและทำ กระทั่งว่าในการดำเนินชีวิตต่างๆของเขาเนี่ย เราไปทั้งหมด2 ครั้งแล้วนะคะ
ก็ดีอยู่นะครับ
แล้วเรากำลังจะกลับไปอีก ในราคาเท่านี้ค่ะแต่ดูวัสดุแล้ว
ขาเท่าไหร่ไม่เห็น
1,600ค่ะ
1,600
ค่ะซึ่งกระปุกอย่างเงี้ยที่บ้านเราอ่ะก็200-300แล้วอะค่ะ
ก็ประมาณ500
ใช่แต่อันคือถ้าที่บ้านเราอ่ะคือไม่ใช่อันนี้นะ200-300 บาทแล้วอะแต่อันเนี้ยเปิดฝามาดื่มน้ำได้
อืมอืม
ครับ
คุ้มมากค่ะ
คุ้มราคา
หมดหรือยัง
หมดยัง
หมดหรือยัง หมดแล้วค่ะ
เออ
อันนี้อันสุดท้ายพ่อพูดเอง
อันนี้รีวิวไปแล้วครับ
อันนี้ผมไปเจอนะครับ เพราะหลังจากที่ผมไปดูโชว์เสร็จนะครับ
มันนี่มันเป็นอะไรวะ
ผมก็รู้สึกประทับใจในตัวของมิกกี้เมาส์มากนะครับ
ครับ มันเลย
ก็คือโชว์ที่
น่ารักนะ
Disney ซีเนี่ยอลังการมากนะครับ คือแบบผมก็มีความชอบในตัวการ์ตูนอยู่แล้ว
ครับ
แต่คราวนี้พอไปดูโชว์เสร็จปั๊บผมก็เลยแบบเฮ้ยชอบอ่ะ มันแฟนตาซีแล้วก็เปิดสมองเปิดโลกทัศน์เราใหม่เลยว่าโอ้ย เขามีที่มานะยังไงยังไงนะอย่างเงี้ยแล้วตัวเนี้ยขึ้นในบนยอดของงานโชว์อะครับ
ครับ
สู้กับมังกรยักษ์ที่น่ากลัวมากครับ ชนะด้วย
ใช่ครับ
ผมก็เลยตัดสินใจฮะ ซื้อเลย จริงๆผมไม่ค่อย
ราคา 3,800 เยน
ไอ้นั่นมากมายหรอกครับ แต่ว่าเนี่ย อันเนี้ยผมชอบแล้วผมนั่งทำงาน ผมจะได้มองเขา มองของต่างๆในตู้ที่ผมนั่งทำงานหันหน้าหาตู้พอดีนะครับ นี่ผมชอบมาก ประทับใจมาก
หลังจากที่พ่อดูโชว์นะติดเลยนะ
แม่ กลับมาใหม่แล้วค่ะแม่รู้แล้ว
ติดเลย ครับ
แล้วก็ห้อยอย่างเงี้ยเลยมันเป็นที่เก็บความเย็น
อ๋อให้มันเย็น้นาน
โอ
ใช่นี่ มันแม่เจอแล้วเมื่อกี้แม่หาซิปไม่เจอครั้งนี้แม่
ๆอ๋อ
โอ้โห
เจอแล้วแล้วก็ห้อยอย่างนี้ไปได้ทุกที่แล้วมันก็จะคงความเย็นไว้กับ
ผมเห็นข้างในเขาจะบุตัวฟอยล์ไว้อะ
ใช่ค่ะ
มันทำให้มันแบบเย็นขึ้น จริงๆถ้าเก็บเย็นก็เย็นนะ ถ้าเก็บร้อนก็จะร้อนนาน
ใช่ค่ะนี่เมื่อกี้แม่มันมีซิปสองซิปแม่ไม่เห็น
ใช่นะฮะข้างในมันจะมีฟอยล์เก็บความเย็นความร้อนได้
ใช่ซึ่ง ใส่ใจในทุกๆอย่างทุกๆเรื่องจริงค่ะ
ดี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 
โอเคอันนี้เป็นที่
อันนี้เผอิญนะเนี่ยนะเป็นธงชาติประเทศไทยพอดีเลย
เรียบร้อย
ดี
บังเอิญมาก
ใช่
เอิญไหมอ่ะ โอเคค่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
แล้วมันของคนไทยอ่ะ
หมดแล้วยังครับ
หมดแล้วค่ะ
อ้าว งั้นก็อย่างนั้นติดตามพวกเราต่อไปนะคร
ครับ
ับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ยบ๊ายบาย
ย <laughs>
โอ้เราลืมที่ซับซูชิได้ไงเนี่ย